สวัสดีครับ ผมเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับนัดที่ 3 ของลีก A นะครับกลุ่มที่2นะครับพบกันระหว่างทีมชาติอิตาลีพบกับทีมชาติเบลเยียมนะครับจะเตะกันในคืนวันพฤหัสที่ 10 ตุลาคมเวลาตี 1:45 นหรือว่าตรงกับเช้าวันศุกร์ที่ 11 ตุลาคมที่สนามสตาดิโอโอลิมปิโกนะครับสนามของทางทีมชาติอิตาลีนะครับถ้าใครที่มาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok นะครับให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วกำลังมองหาทริปดีๆนะครับแล้วก็ไปเที่ยวกันช่วงปลายปีนะครับต้อนรับปีใหม่ 2025 นะครับเพจไปดูบอลนะครับจัดทัวร์ดูบอลศึกแดงเดือดนะครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าครั้งนี้จะเป็นการเตะกันที่สนามแอนฟิลด์นะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับเราไปครั้งนี้เนี่ยนะครับจะพาไปรอนักเตะนะครับเราชมนักเตะของลิเวอร์พูลที่หน้าโรงแรมไททานิกด้วยนะครับแล้วก็เที่ยวนะครับ4เมืองเลยทีเดียวนะครับกับ2ประเทศนะครับทัวร์3สนามนะครับนั่นก็คือเที่ยวอังกฤษและสกอตแลนด์นะครับทัวร์สนามแอนฟิลด์นะครับโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับแล้วก็เซนต์เจมส์พาร์คด้วยนะครับสนใจนะครับสอบถามข้อมูลได้ที่ Line @gotostadiums ได้เลยนะครับ อิตาลีนะครับนำเป็นจ่าฝูงนะครับแข่ง2นัดมี6คะแนนนะครับอันดับ2และ3คือฝรั่งเศสกับเบลเยียมนะครับ2นัดมีทีมละ3คะแนนนะครับคือแพ้มา1แมตช์ด้วยกันทั้งคู่นะครับ ไปเริ่มกันที่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านทีมชาติอิตาลีกันก่อนนะครับโดยก่อนที่ทางลูซิโน สปาเลตตินะครับกุนซือของอิตาลีเนี่ยจะเข้ารับตำแหน่งนะครับทางอิตาลีเนี่ยก็สามารถผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศนะครับในปี 2023 ได้ครับในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับด้วยการชนะกลุ่มของตัวเองนะครับแต่ว่าทำได้เพียงอันดับที่ 3 จาก 4 ทีมนะครับที่เหลืออยู่นะในแมตช์ชิงนะครับและหลังจากตกรอบในศึกฟุตบอลยูโรนะครับในปีล่าสุดนะครับเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยพอจะเข้าสู่ช่วง FIFA Day นะครับในยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับในฤดูกาลใหม่เนี่ยอิตาลีกลับมาฟื้นตัวนะครับอย่างยอดเยี่ยมนะด้วยการออกสตาร์ทชนะ2แมตช์รวดเลยทีเดียวนะครับในเนชั่นลีกฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังควานหาชัยชนะเป็นนัดที่3ติดต่อกันนะครับโดยการพบกับทีมชาติเบลเยียมนะครับที่สตาดิโอโอลิมปิโกนะครับอาซูรี่นะครับเริ่มต้นฤดูกาลด้วยชัยชนะที่น่าตะลึงนะครับต่อฝรั่งเศส3-1นะครับแม้จะโดนเบรดี้บาโครายิงนำในเวลาเพียง13วินาทีนะครับหลังแค่เขี่ยนะครับเป่าเขี่ยเริ่มเกมนะครับแต่ว่าเฟเดริโกมาดิมาโกก็ยิงประตูตีเสมอนะครับในที 30 แล้วก็ครึ่งหลังเดวิเดฟาเตซี่นะครับจาโคโมลาสบอโดรีก็ยิงคนละ1ประตูให้เอสรีเนี่ยนะครับกลับมาเก็บ3แต้มที่บ้านของฝรั่งเศสได้เลยทีเดียวนะ3วันต่อมานะครับก็ชนะอิสราเอลได้ด้วยนะและขึ้นนำก่อนในครึ่งแรกจากเดวิเดฟาเตซี่นะครับและต่อเนื่องและมายิง2ลูกจากมอยเซคีนนะครับอดีต ดาวเตะของทางเอเวอร์ตันนะครับอิสราเอลมาได้ 1 ลูกปลอบใจนะครับจากโฮมัดอาดูฟานีนะครับจบเกมก็อิตาลีได้ 3 คะแนนถึง 2 นัดเลยทีเดียวนะครับตอนนี้อิตาลีเนี่ยตั้งเป้าจะทำผลงานให้ได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าตัวผู้เล่นที่เริ่มเป็นกำลังหลักในชุดนี้นะครับเติบโตขึ้นมาจากชุดเยาวชนแล้วก็การเล่นในลีกของตัวเองนะครับแล้วเป็นตัวผู้เล่นที่เริ่มออกไปค้าแข้งนอกกัลโช่เซเรียอาแล้วด้วยนะครับการช่วงหลังๆมานะครับทางสปาเลตตินะมีการเรียกผู้เล่นที่อายุน้อยๆเข้ามาติดทีมนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยนะครับมีไดเอเล่มาดินีลูกชายของปาโลมาดินีด้วยนะครับแล้วก็นิโคโลปิเชลลี่นะครับกองกลางดาวรุ่งจากโรม่านะครับนอกจากนั้นเฟเดริโกเคียซ่านะครับยังคงไม่ได้ลงเล่นต่อเนื่องนอกจากยังไม่ฟิตสมบูรณ์นะครับแต่ลูก้าสคามาก้าจอโจสเควเลนี่นะครับสองเตะของอตาลันตาก็ยังพักรักษาตัวนะครับมอยเซคีนนะครับตอนนี้อยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรงนะครับต้องถอนตัวเนื่องจากมีปัญหาที่หลังนะครับนิโคโลบาเรร่ากองกลางตัวหลักกลับลงสนามได้แล้วนะครับที่พลาดลงเล่นเมื่อเดือนที่แล้วนะครับเนื่องจากเขารับการผ่าตัดนะครับตอนนี้นะครับก็มีการดึงโรเรนโซลูก้าอีกคนหนึ่งนะที่ฟอร์มกำลังแรงครับยิงไป5ประตูจาก9นัดให้กับอูเดเซ่เนี่ยเข้ามาติดทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับไปกันทางฝั่งทีมชาติเบลเยียมกันบ้างนะครับโดมินิโกเทเดสโกนะครับยังได้โอกาสคุมทีมหลังจากที่เบลเยียมเนี่ยตกรอบ10ทีมสุดท้ายในฟุตบอลยูโรครั้งล่าสุดนะครับแล้วก็เริ่มต้นได้ดีนะครับด้วยชัยชนะเหนืออิสราเอล 3-1 นะครับโดยกัปตันทีมและเพลย์เมเกอร์อย่างเควิน เดอบรอยน์ยิง 2 ประตูในนัดเปิดสนามเนชั่นลีกด้วยนะครับแต่ว่า ก็มาพลาดนะครับแพ้ในแมตช์ต่อมานะครับกับทางฝรั่งเศสไป2-0นะครับโดมินิโกเทเลสโกนะครับผู้จัดการทีมเนี่ยตอนนี้กำลังตกที่นั่งลำบากนะครับหวังว่าทีมของเขาเนี่ยนะครับจะสร้างโมเมนตัมได้ดีนะครับในนัดที่บุกไปเยือนทางอิตาลีนะครับ โดยหวังว่าทีมของเขาเนี่ยนะครับน่าจะมีโอกาสเข้าไปในศึกฟุตบอลโลกปี 2026 ได้ด้วยนะครับมีปัญหาภายในเล็กน้อยนะครับมีรู้สึกมีปากมีเสียงกับติโบกุตัวนะครับผู้รักษาประตูของเรอัลมาดริดนะครับแล้วก็ทำให้เกิดคำถามว่าโอ้โหเทสโก้เนี่ย นะครับเรียกว่าเอานักเตะไม่อยู่หรืออย่างไรนะครับแล้วก็ ในทีมชุดนี้นะครับมีการเรียกตัวผู้เล่นที่เล่นอยู่ในอิตาลีถึง3คนเข้ามาติดทีมนะครับชาเดอร์เคเตเลเล่นะครับของอตาลันตาซามูเอลบังกูล่านะครับปีกของยูเวนตุสนะครับ แต่ว่าชุดนี้เนี่ยยังขาดนักเตะระดับซีเนียร์บางคนนะครับไม่ว่าจะเป็นโรเมโอลูกากูนะครับที่ยืมมาจากโรม่านะครับจะไม่ได้ลงสนามในนี้เนื่องจากพักนะครับการเล่นทีมชาติไปถึงปี 2025 เพื่อเรียกความฟิตนะครับให้กับทางนาโปลีด้วยนะครับนอกจากนี้ควินเดอร์บอยนะครับกัปตันทีมก็บาดเจ็บนะไม่พร้อมลงเล่นเช่นกันนะครับโดยทอสซาของอาร์เซนอลก็มีชื่อกลับมาอยู่ในทีมอีกครั้งนะครับหลังจากที่พลาดลงเล่นในเดือนกันยายนนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูว่านัดนี้จะจัดตัวอย่างไรนะครับโอ้โหดูแล้วเนี่ยนะครับทางเบลเยียมน่าจะเป็นรองอิตาลีนะเวลามาเยือนนัดนี้นะครับพอสมควรเลยทีเดียวนะครับต้องดูว่าทางเทเทโกจะจัดทีมให้น่าสนใจหรือว่ามีโอกาสชนะอย่างไรได้บ้างนะครับ Head to Head ที่น่าสนใจของทั้ง2ทีมนะครับเคยเจอกันมา24 ครั้งอิตาลีชนะ16เบลเยียมชนะแค่4นะครับเสมอกันไป4ครั้งนะครับครั้งสุดท้ายเจอกันยูฟ่าเนชั่นส์ลีก 2021 นะครับอิตาลีชนะไป 2-1 อิตาลียังไม่แพ้ใครในบ้าน5นัดหลังสุด อิตาลีเสียประตูทุกนัดใน 6 นัดหลังสุดนะครับคือถึงแม้ว่าจะยิงได้เยอะแต่ว่าก็นะครับค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องการจบสกอร์นะครับแล้วก็นะครับเสียประตูเยอะเหมือนกันนะครับ อิตาลีนะครับออกนำเบลเยียมก่อนโอกาสชนะคือ 100% เลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของนะครับ5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับก็เป็นทาง อิตาลีนะครับชนะ2นัดล่าสุดนะครับก่อนหน้านั้นมีเสมอ1แพ้2ส่วนทางเบลเยียมนะครับก็ชนะ2แพ้2เสมอ1เหมือนอิตาลีเลยนะครับแต่ว่าจะเป็นการแพ้ในนัดล่าสุดนะครับส่วนอิตาลีนัดล่าสุดจะชนะนะครับซึ่งดูฟอร์มโดยรวมนะครับล่าสุดอิตาลีจะดูดีกว่านะครับเล็กน้อยนะ โอกาสในการนะครับทำประตูนะครับก็อิตาลีเนี่ยเป็นนะครับเดวิเดเฟรตัสซี่2ประตูนะครับส่วนเบลเยียมจะเป็นเควินเดอบอยเนี่ย2ประตูแต่เดอบอยไม่มาในนี้นะน่าจะหมดโอกาสในการทำประตูแหละนะครับ อิตาลีเล่นในบ้านนะครับมีโอกาสทำประตู 1.3 ประตูต่อนัดนะครับเบลเยียมเป็นทีมเยือนอยู่ที่ 1.2 ประตูต่อนัดนะครับค่าเฉลี่ยนะครับในส่วนของโอกาสการเสียประตูนะครับอิตาลีเล่นในบ้าน 0.8 ประตูต่อนัดเบลเยียมเวลาเป็นทีมเยือนจะเสียมีโอกาสเสียแค่ 0.7 ประตูต่อนัดนะครับถือว่าน้อยมากๆนะทั้ง2ทีมนะครับต่อมานะครับไปดูตัวผู้เล่นที่คาดว่านะครับน่าจะจับตามองของทั้ง2ทีมนะครับทีมชาติอิตาลีเนี่ยนะครับมองไปที่เดวิเด ฟราเตซี่นะครับกองกลางวัย 25 ปีจากอินเตอร์มิลานนะครับทำผลงานในทีมชาตินะครับหลังจากติดทีมชาติขึ้นมาเนี่ยยิงประตูได้ด้วยนะครับแล้วก็ฟอร์มดีมากๆนะยิง2ประตูใน2นัดนะครับในแชมป์ลีกคราวนี้ด้วยในอินเตอร์มิลานนะครับลงเล่น7นัดยิง1กับแอสซิสต์1นะครับถือว่าเป็นกองกลาง ที่น่าจับตามองของอิตาลีมากที่สุดแล้วนะครับในชุดนี้ด้วยนะครับไปกันทางฝั่งเบลเยียมนะครับหลุยโอเปนด้านะครับกองหน้าวัย 25 ปีนะครับจากอาร์เบไลซิกนะครับฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 9 นัดทุกรายการนะครับมีฟอร์มที่ร้อนแรงนะครับยิงไป 5 กับ 2 แอสซิสต์นะครับทำให้ไลซิกขึ้นมาอยู่อันดับ 2 ของตารางบุนเดสลีกาด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับ ไลซิกเนี่ยก็มี 14 คะแนนเท่าบาเยิร์นโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นการมาหลักของทีมนะครับไม่น่าจะอยู่กับไลซิกได้นานนะแบบนี้นะครับ11 ตัวจริงนะครับที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้นะครับไปกันทางฝั่งทีมชาติอิตาลีกันก่อนก็แล้วกันนะครับเนื่องจากขาดกองหน้าหลายคนนะครับจาโคโม ลาสบาโดรีจึงน่าจะได้จับคู่กับมาเตโอ เรเตกีในส่วนของแนวรุกนะครับแล้วก็ตำแหน่งอื่นๆเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับสปาเลติน่าจะใช้ระบบ 3-5-2 ที่เขาถนัดนะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับยืนยาวๆนะจารุจิดอนนารุม่านะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟ3คนโจวานี่ดิโลเรนโซจากนาโปลีนะครับจะเล่นร่วมกับเลสโดบัสโตนีจากอินเตอร์มิลานและคาลาฟิโอรีจากอาร์เซนอลนะครับกองกลาง5คนนะครับลาอูเบลาโนวานะครับจากอาตาเลนตาจะเล่นเป็นวิงแบ็คขวานะครับโดยใช้เฟเดริโกดิมาโกของอินเตอร์มิลานนะครับเป็นวิงแบ็คซ้ายนะครับตรงกลางจะอัดแน่นไปด้วยผู้เล่นที่เน้นเกมรับได้ดีนะครับสองคู่หูจากอินเตอร์มิลานนะครับนิโคโลบาเรล่ากับเดวิเดฟราเตซี่นะครับจะได้ร่วมกับซานโดโตนาลีนะครับซึ่งสูตรนี้เนี่ยทางบาเรล่ากับฟราเตซี่เนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะถูกดันขึ้นสูงด้วยนะครับแล้วก็ขยับนะครับทาง นะครับเป็นทางคาลาฟิโอลี่ นะครับขึ้นมายืนมิดฟิลด์ก็ยังได้อยู่เหมือนกันนะครับในส่วนของคู่หน้านะครับเป็นมาเตโอเรเตกีจะยืนคู่กับลาสปาโตรีนะครับ ไปกันทางฝั่งทีมชาติเบลเยียมกันบ้างนะครับเบลเยียมเนี่ยจะไม่มีเควินเดบรอยนะครับแต่น่าจะใช้เลโอทอสซาลงในตำแหน่งนี้นะครับในส่วนของกองกลางตัวรุกนะครับซึ่งกำลังฟอร์มดีกับอาร์เซนอลเลยนะครับรวมถึงกองกลางคนอื่นอย่างโอนาน่าและยูริเตเลมันก็กำลังฟอร์มดีด้วยเช่นกันนะครับเรียกได้ว่าคือกำลังขึ้นหม้อกันเลยทั้ง3คนนะครับแล้วจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเกมนี้นะครับน่าจะเป็นนะครับคูนกัสติลนะครับ จากวอลส์บวกนะครับกองหลัง4คนใช้ทิโมธีกัสตันเย่จากฟูลแลมเซนเตอร์ฮาร์ฟเป็นวอลฟ้าจากเลสเตอร์คู่กับชิโนเดอะบาสนะครับแบ็กซ้ายใช้อาตูเตอัตนะครับจากแลนด์นะครับกลางรับ2คนเป็นยูริเตเลมันนะครับกับมาโดนาน่านะครับยืนคู่กันนะส่วนกองกลางตัวรุก3คนด้านบนนะครับใช้โดดี้ลูเคบากิโอนะครับเป็นปีกขวานะครับโดยทอสซายืนตรงกลางแล้วก็ใช้เจมิลูกูทางซ้ายนะครับหน้าเป้าเป็นหลุยโอเบนด้านะครับ ทัศนะนั้นนี้นะครับมองว่าอิตาลีเนี่ยนะครับด้วยสถิติค่อนข้างข่มนะเวลาเจอเบลเยียมเนี่ยไม่ค่อยแพ้นะครับหนักไปทางจะชนะกับเสมอซะมากกว่านะครับแล้วตอนนี้ ทางเบลเยียมเนี่ยขาดกำลังหลักด้วยนะครับไม่ได้มากันหลายคนเลยทีเดียวก็ดันตัวผู้เล่นดาวรุ่งนะครับหรือว่าตัวใหม่ๆขึ้นมานะครับอิตาลีเล่นในบ้านมีโอกาสชนะมากกว่านะครับซึ่งอิตาลีน่าจะชนะไปได้2-0นะครับหากชอบคอนเทนต์ในสไตล์นี้ของน้องเพจไปดูบอลนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ที่กระดิ่งช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook ช่องที่ต่อให้กับไปดูบอลด้วยนะครับ เพจไปดูบอลนะครับการันตีออกทริปได้จริงมากที่สุดของประเทศไทยนะครับปี 2022-2023 นะครับประสบการณ์การดูบอลต่างประเทศด้วยทีมงานเองมากกว่า 100 แมตช์เลยทีเดียวนะครับ